สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันจันทร์ที่ 12 นะครับ มกราคมนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์งาน 1 ลูกค้าแค่ 1 รายนะครับนะ ก็สั่งคาเมนไรเดอร์ริวคีมานะครับ แล้วก็เป็นการแก้งานไอ้ Spider-Man 2 จากคลิปที่ 1 ของวันนี้นะครับนะ อันนี้แผ่นที่ใส่อยู่อันนี้เป็นแผ่นที่มันมีปัญหานะ ไฟล์มันมีปัญหา ไฟล์มันไม่สมบูรณ์นะครับ พอมันไม่สมบูรณ์เนี่ย โมเดลตัวละครมันจะติดบั๊กอะเละอะนะครับนะอันนี้เปิดให้ดูก่อนนะครับ จะได้ ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมไปส่งของก่อน เพราะว่ามันจะเสร็จเนี่ยมันจะ4 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปส่งของก่อนนะ ส่วนเรื่องลูกค้าที่ ตีคืนของเดี๋ยวเป็นคลิปที่3ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาจต่อเนื่องหรือรวมกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะส่งของไม่ทันวันนี้นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวส่งลูกค้า2รายก่อนนะมันไม่ทันนะ พอดีผมติดไอตัว Spider-Man เนี่ยแหละแก้งานผมไปหาไฟล์ที่มันโอเคมานะครับ ได้อยู่นะ อันนี้คือไฟล์ไม่โอเคนะนี่ที่ตอนแรกมันจะติดตรงนี้ มันจะติดตรงเข้า New Game แล้วนะครับ เนี่ย คือตรงแรกมันจะมีโลโก้นะโลโก้ Marvel โลโก้ Activision นะ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นแบบไอ เหมือนกับ title opening อันแรก นะ ตรงเนี้ย ตรงไหน ตรงนี้ เนี่ยจะเป็น opening อันแรก opening อันนี้ไม่มีปัญหานะ ผมข้ามไปเลยนะ เพราะว่ามันเปิดไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็น opening อันที่2นี่หลังเข้า new game ตรงนี้แล้ว เนี่ยเข้า new game ตรงนี้เนี่ยมันจะมี opening ตัวนี้ นะเนี่ยตัวเนี้ยที่ว่ามันมีปัญหานะ ที่ตอนแรกเปิดลองนะ ก็พบว่ามันเป็นเนี่ย ไฟล์มันไม่สมบูรณ์แหละ มันก็เลยเกิดอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตอนที่ไอตัวนี้มันชื่ออะไรผมไม่รู้อ่ะ มันเป็นตัวร้าย Spider-Man ชื่ออะไรตัวนี้ มันยิงไฟฟ้า แล้วมันก็มาเอาเกาะอะไรสักอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เขาทดลองอยู่ มันเป็นเกาะหน้าอกอะ ติดหน้าอกเนี่ย มันมาเอาไปเนี่ย มันเดินไปทำไฟดับก่อนเนาะ เนี่ยมันไปทำไฟดับฟึบยิงให้มันไฟดับเนี่ย ให้ตึกมันไฟดับ ชึบเนี่ยตึกไฟดับ แล้วมันก็เอาเกาะออกมานะเกาะมันเหมือนกับมันมีบาเรียมีที่ป้องกันเนี่ยนะตรงนี้มันจะเละเนี่ยสังเกตดูมันจะเป็นเละภาพเละ เห็นไหม เนี่ยพอมันทำไฟดับแล้วมันจะภาพเละตรงนี้ ก็คือไฟล์ตรงนี้มันบั๊กนะครับมันไฟล์มันไม่สมบูรณ์มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้แก้งานใหม่ให้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่นนี้ นะ แผ่นนี้จะสมบูรณ์นะครับ นี่ทดสอบให้ดูเนาะ เดี๋ยวเปิด นานนิดนึงนะ จะได้ test ให้ดูนะครับ ลูกค้าก็จะได้เข้าใจไงว่าแผ่นนี้แก้แล้ว แต่ เท่าที่เปิดทดสอบดูแล้วไม่มีปัญหาแล้วตัวนี้นะครับ สมบูรณ์ทุกอย่าง นะ เนี่ยแล้วผม test อย่างเงี้ยเลยจะบอกว่าเป็นแผ่นเสียมันไม่ใช่ไงมันเป็นแผ่นที่เปิดไม่ติดมันไม่ใช่นะ ลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยบางคลิปเนี่ยผมทำขนาดเนี้ย ลูกค้าก็ยัง คืนแบบอย่างที่บอกไปเจอไอ้ลูกค้าที่แบบว่าคล้ายๆจะจงใจแกล้งอ่ะคือมันยังก็คืนอ่ะทั้งที่ คลิปก็บอกอยู่นะว่าจะมี test ให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่าบอกแผ่นเล่นไม่ได้ แล้วมันไม่สนใจไงนะผมว่ามันไม่ใช่ไงมันคือน่าจะจงใจเจตนาแกล้งกันอ่ะนะ และอย่างที่ผมบอกผมก็พยายามส่งแผ่นที่เล่นได้จริงๆให้ลูกค้านะครับส่งแผ่นที่สมบูรณ์ด้วยให้ลูกค้า เพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่บอกผมไม่รู้ว่าลูกค้าไอ้ลายแกล้งอ่ะมันจะมา user ไหน มันจะใช้ user ไหนมาซื้อหรืออะไรเนี่ย เราไม่รู้แล้วอย่างที่ผมบอกถ้าผมทำไฟล์ไม่สมบูรณ์ ทำแผ่นเสียอะไรให้เนี่ยมันมีปัญหากันแน่นอนนะแต่อย่างที่บอกที่ผ่านมาไม่มีปัญหา เพราะว่าผมทำงานที่สมบูรณ์ส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับมันเลยไม่มีปัญหารวมไปถึงลูกค้าที่เล่นแผ่น แผ่นร้านผมได้ปกติเครื่องเขาปกติเล่นแผ่นได้ปกติเนี่ยผมก็ทำแผ่นให้มันสมบูรณ์นะฮะเขาจะได้เพราะว่าเครื่องเขาสามารถเล่นแผ่นผมได้เนี่ยเขาสามารถเปิดแผ่นผมได้ขึ้นใช่ไหม ก็แล้วถ้าผมเอาแผ่นที่มันเปิดไม่ขึ้นไปเขาก็รู้ถูกไหมฮะ เนี่ยเขาก็เปิดไม่ขึ้นเขาก็จะรู้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเรามันทั้งลูกค้าที่ผมบอกไม่รู้ว่าเป็นลูกค้ารายไหนแกล้งกัน หรือลูกค้าที่เล่นได้ แผ่นร้านผมได้ มาสั่ง ผมก็ต้องทำแผ่นที่มันเล่นได้ให้มันแบบทุกครั้งนะ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าลูกค้าแผ่นไอ้เครื่องลูกค้าที่เขาเล่นแผ่นผมได้เขามาเปิดเจอไอ้แผ่นที่มันเล่นไม่ได้แผ่นที่มันมีปัญหาเขาก็รู้นะครับนะ รู้แล้วอย่างที่บอกถ้าไอ้แกล้งกันแล้วมาเจอไอ้แผ่นที่ผมทำแล้ว มีปัญหาพอดีเล่นไม่ได้พอดี มันก็โป๊ะแตกพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกผมต้อง save ตัวเองต้องทำงานให้มันได้มาตรฐานอยู่ตลอด นะเนี่ยอันนี้ผ่านไป2 title แล้วไม่มีปัญหานะเนี่ยอันนี้เข้าเขตไอ้เข้าตรงนี้ นะถึงบอกเนี่ย ก็อันนี้พอดีเจอเรื่องว่าไฟล์มันไม่สมบูรณ์ก็ทำไฟล์ใหม่ แล้วก็อันตรงนี้ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดใครมีเคยสั่ง Spider-Man ผมสองผมไปเนี่ย แล้วไอ้ title ตัวนี้มันงานมันเละนะไอ้ที่บอก สามารถสั่งใหม่ผมได้นะ แต่ผมขอค่าแผ่น 20 บาทแล้วกันนะครับ ค่าแผ่นทำใหม่ให้ 20 บาทนะ ก็จะทำแผ่นใหม่ให้ เพราะว่าตรงนี้ต้องลูกค้าต้องเข้าใจว่าบางทีไฟล์มันมากับไอ้เว็บ ที่มันปล่อยเกมไอ้PS1อะไรเนี่ยมาไฟล์มันมาอย่างนี้อยู่แล้วบางเว็บอะนะครับคือเหมือนกับบางเว็บเขาเก็บไฟล์ไว้ไม่สมบูรณ์ พอเราไปโหลดมาก็เจอนะ คือตรงเนี้ย เหมือนกับที่ผมบอกอะคือ คือระบางร้านก็อาจจะใช้ไฟล์จากเว็บตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้ผ่านแล้วเนี่ยที่ว่ามันยิงตรงนี้แล้วมันจะบั๊กพอดีอันนี้ไม่บั๊กแล้วเนี่ยมันสามารถมันยิงมาที่คอมปลดรหัสคอมอะไรได้สมบูรณ์เนี่ยอันนี้ไม่บั๊กนะครับเนี่ยที่บอกมันไม่เละมันหันมายิงตะเกีย มันต้องภาพเละพอดี นะเนี่ย ภาพไม่เละแล้วก็ไปต่อได้นี่นะครับเนี่ยตัวนี้คือไฟล์สมบูรณ์นะ เนาะ คือบางเว็บมันฝากไฟล์ไว้ฝากเก็บไฟล์ไว้แล้วมันไม่สมบูรณ์แล้วมันก็เนี่ยเละแล้วก็อย่างที่บอก บางร้านก็เขาก็ใช้ไฟล์ตัวเนี้ยเข้าใจป่ะมันก็จะเป็นไอ้บั๊กเหมือนกันแต่ถ้าสำหรับผมถ้าผมเจอผมจะไปหาเว็บที่มันสมบูรณ์กว่า นะครับเนี่ยมันก็ต้องไปทำแผ่นใหม่ทำอะไรไหนก็ถึงบอกมันก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็เลยอยากจะแบบถ้าเกิดว่าใครซื้อร้านผมไปแล้ว เราได้แผ่นตัวเก่าที่มันมีบั๊กอันเนี้ยไม่สมบูรณ์เนี่ย นะก็ซื้อแผ่นผมให้ผมได้ผมให้ราคาพิเศษเลยคิดแค่ค่าแผ่นอย่างเดียว20 บาทนะก็ทำแผ่นใหม่ให้เลยนะ ครับก็มันก็สมบูรณ์กว่าเนาะถ้าเกิดว่าใครมีซื้อแผ่นเก่าไปนะหรือถ้าเกิดว่าสั่งใหม่มาล็อตใหม่มาแล้วซื้อเยอะๆเลย ผมให้ Spider-Man 2 งานแก้ไขที่ว่าไฟล์สมบูรณ์เนี่ยไปฟรีเลยไม่คิดตังค์ไอ้20 บาทก็ไม่คิดนะถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อมาเยอะๆอย่างเงี้ยซื้อรอบใหม่มาอุดหนุนมาถ้าเป็นลูกค้าเก่าอย่างที่บอกเคยซื้อ Spider-Man 2 ไปแล้วแล้วก็ไฟล์มันไม่สมบูรณ์นะไปจ่ายแผ่นที่มันไฟล์ไม่สมบูรณ์ที่บอกมันเละๆนะแล้วก็สั่งใหม่มาซื้อเยอะๆนะผมก็แถมให้ฟรีไปเลยนะครับ นะแต่ถ้าแบบสั่งใหม่มาแล้วมันไม่ได้เยอะอะไรก็แล้วอยากจะแก้งานเก่านะก็อาจจะที่บอกนั้นมีคิดเงินค่าแผ่นหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแผ่นมันจะบอกว่าแผ่นมันเล่นไม่ได้มันก็ไม่ใช่มันก็เล่นได้แต่ภาพมันจะมีเละตรงนั้นนะนิดนึงนะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าไปซื้อร้านอื่นก็อาจจะเจออย่างนี้เหมือนกันนะแต่ทีนี้ที่บอกร้านผมพยายามคัดกรองไงคัดกรองมาลองเกมให้มันก็จะรู้ว่าไฟล์ที่ตัวนี้มันไม่สมบูรณ์แล้วก็เอาออกนะอย่างที่บอกบางร้านก็ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะขายไปอย่างนั้นน่ะใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าซื้อร้านอื่น เขาอาจจะไม่มา แก้งานอะไรให้อย่างเงี้ยเนาะก็ผมก็แก้งานให้แต่อย่างเงี้ยบอกมันบางคนเขาซื้อคือซื้อไปนานแล้วอะนะก็เลยอยากจะขอค่าแผ่นอะไรนิดนึงเนาะแต่ถ้าซื้อรอบใหม่มาเยอะก็โอเคให้ฟรีไปนะอ่ะอันนี้ก็คือเนี่ยอันนี้โอเคสมบูรณ์ละนะครับก็คือให้ตัวนี้ไปเนาะ ใครมีงานแผ่นเก่าก็แก้ได้เนาะ ไม่ได้ทำเพื่อเอาใจเอาอะไรนะหมายถึงว่าเอาใจมาเหมือนกับมาลบล้างลูกค้าที่ คืนแผ่นอะไรเงี้ยแล้วว่ามาเอาใจอะไรปกติก็คือผมก็ทำงานอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าใครติดตามผมมาเป็นปีๆจะรู้อยู่นะว่า ถ้าเกมไหนมันไม่สมบูรณ์ไม่อะไรก็แก้งานให้อย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะริวคิแล้วก็เดี๋ยวไปส่งของก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาเคลียร์คลิปที่3นะลองแผ่นตัวนี้ให้ นะ เนี่ยอย่างอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ลื่นๆนะครับเนี่ย ไทเติ้ลอะไรนะ เนี่ยผมต้องบอกเปิดลื่นๆอย่างเงี้ยแผ่นมันไม่มีปัญหาเลยนะ ลูกค้าจริงๆดูอย่างเงี้ยก็น่าจะเข้าใจได้ไงแต่ที่บอกมีลูกค้าไม่เข้าใจที่ไม่เข้าใจเพราะว่าผมคิดว่าเขาแกล้งไม่เข้าใจนะก็คือจงใจจะแกล้งร้านผมไงก็เลยทำเป็นแกล้งไม่เข้าใจคือเห็นแบบสภาพอย่างเงี้ยแผ่นมันก็เห็นอยู่ว่ามันเล่นได้ นะ แต่อย่างที่บอกแกล้งไม่เข้าใจแกล้งไม่สนใจนะครับ แล้วลูกค้าเครื่องที่เขาเปิดออกไปแล้วเล่นได้แบบนี้มันคืออะไรล่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าแผ่นอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ได้นะแล้วลูกค้าที่ซื้อร้านผมไปแล้วเขาเล่นได้ปกติแบบนี้เนี่ยลองเขาเปิดเอาแผ่นนี้ไปเปิดแล้วก็ได้แบบนี้เหมือนกันมันคือยังไงอ่ะ นะจะบอกว่าเครื่องตัว จะคุณจะบอกว่าเครื่องคุณน่ะบอกว่าเครื่องคุณเปิดไม่ติดแต่มีแผ่นอื่นที่เขาเครื่องคุณเปิดติดอ้าวแล้วไอ้แผ่นที่มันเปิดติดเนี่ยจะบอกว่าแผ่นมันไม่ติดแผ่นมันเล่นไม่ได้คือแผ่นเสียเหรอมันก็ไม่ใช่ นะ ถ้าคุณตีว่าแผ่นที่ได้ไปมันคือแผ่นเสียแล้วผมเอามาลองเปิดติดเนี่ยมันแผ่นเสียมันบ้าอะไรมันจะมาเอามาแล้วมาเปิดติดล่ะ ฮะ ผมก็ถึงบอกมันลองไปอย่างนี้แล้วเนี่ยนะก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะ คือหงุดหงิดกับลูกค้าแบบไอ้แบบเนี้ยชิบเป่งเลยบอกตรงเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะมันเหมือนกับมันแกล้งกันอ่ะจะบอกว่ามันไม่เข้าใจมันไม่ใช่นะผมว่าอธิบายอย่างเงี้ยมันน่าจะเข้าใจนะอธิบายอย่างนี้ด้วยแล้วก็เนี่ยลองให้ดูแบบนี้ด้วยมันน่าจะเข้าใจกันนะ มันไม่ได้เหตุผลอะไรที่มันแบบยากอะไรเลยก็เห็นอยู่ว่ามันลองแล้วติดนะแต่ผมบอกเป็นการแกล้งไม่เข้าใจเพื่อเกิดเป็นการแกล้งกันมากกว่า นะพวกเนี้ยลูกค้าพวกเนี้ย ไม่งั้นมันจะมีลูกค้าปกติที่ผมบอกลูกค้ามันจะมีวิสัยแบบทำวิสัยแบบนี้หรอ นะ มันผิดวิสัยไงนะมันผิดลูกค้าทั่วไปอ่ะนะครับที่มาทำอย่างนี้กันนะลูกค้าปกติมันเขาไม่ทำอย่างเงี้ยนะ ผมบอกมันผิดวิสัยผิดวิสัยก็คือเหมือนกับจงใจทำอ่ะจงใจแกล้งกันอ่ะ นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เข้าใจยากเลย นะผมลองให้อย่างเงี้ยมันบอกแผ่นมันเล่นไม่ได้ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรรกะเขาแปลกๆไงก็เหมือนก่อนมันเขาตรรกะเข้าใจยากมันก็ไม่ใช่คนบ้าอะไรมันจะเข้าใจยากขนาดนั้นก็เห็นอยู่ว่าลองให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะบอกว่าแผ่นมันเล่นไม่ได้เหรอมันก็ไม่ใช่นะ แล้วก็อย่างที่บอกแผ่นเอาไปลองเครื่องเขาไม่ติดแล้วผมว่ามากลับมาลองเครื่องผมเปิดติดแล้วจะบอกว่าแผ่นมันเสียเหรอ แผ่นมันเสียเอาแผ่นมันเสียหลักการก็คือที่บอกแผ่นมันเสียหลักการก็คือแผ่นมันก็ต้องเสียมันก็ต้องเปิดเครื่องไหนก็ไม่ต้องไม่ติดเพราะว่าแผ่นมันเสียแต่มันไปเปิดเครื่องคุณไม่ติดแต่มันเปิดเครื่องผมติดแล้วก็อย่างที่บอกมีลูกค้ารายอื่นซื้อแผ่นแบบที่ผมไปเนี่ยกับร้านผมไปเขาก็ไปแล้วก็เปิดติดนะผมนึกบอกมันเป็นปัญหาที่เครื่องคุณ นะมันเป็นปัญหาที่เครื่องคุณ หรือไม่ก็เครื่องคุณอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้แต่มาแกล้ง ที่บอกมาแกล้งผมทำเป็นว่ามีปัญหานะน่าจะเป็นส่วนใหญ่ที่ผมบอกเป็นแบบนั้นอะนะอันนี้ผมลองให้แล้วนะอันนี้ขอโทษลูกค้ารายนี้ด้วยนะที่สั่งริวคิที่ผมมาบ่นเพราะว่าพอดีมันมีเนี่ยลูกค้าคืนแผ่นผมนะครับ บอกว่าแผ่นผมเล่นไม่ได้แผ่นผมเล่นไม่ติดเนี่ยแล้วผม test ให้อย่างเงี้ยผมก็ส่งวิดีโอ test แผ่นให้ดูนะแต่ก็ที่บอกครับเขาทำเป็นไม่สนใจทำเป็นเมินก็ยังสดคืนของนะ ก็ลองเนี่ยลองพิจารณาดูเนี่ยว่าผมลองแผ่นให้อย่างเงี้ยแผ่นมันจะเล่นไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับก็คนทั่วไปก็เข้าใจนะลูกค้าที่ไม่ได้แกล้งกันไม่ได้มีเจตนาแกล้งกันเขาดูแล้วผมลองแผ่นให้เขาก็เข้าใจนะว่ามันแผ่นมันเล่นได้ นะ แล้วก็อย่างที่ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันเล่นไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เครื่องมีปัญหาให้ไปส่งไปซ่อมนะแล้วก็ลูกค้าหลายๆรายที่ผมก็รีวิวให้ดูว่าเขาเอาเครื่องไปซ่อมนะครับตอนแรกซื้อร้านผมไปแล้วมันเล่นไม่ได้เสร็จเขาก็มาถามว่ามันปัญหามันเป็นอะไรผมก็บอกไปให้ไปซ่อมเครื่องแล้วเขาเอาเครื่องไปซ่อมสุดท้ายเครื่องเขาเล่นได้หมดเลยมันผ่านมาเป็น10 รายแล้วนะครับนะผมก็มีหลักฐานแต่มันแล้วแต่ช่วงเวลานะก็อย่างที่บอกบางช่วงเวลาที่ว่ามีลูกค้าเอาเครื่องไปซ่อมแล้วเล่นได้แล้วเขารีกลับมารีวิวบอกว่าเครื่องเขาทำแล้วนะเขาเล่นแผ่นร้านผมได้หมดแล้วนะเนี่ยผมก็เอาเปิดแชทเปิดอะไรที่ว่าเขาคุยแบบนี้มาให้ผมให้กลับมาให้ผมนะผมก็เปิดแชทให้ดูแต่มันไม่ได้มีอยู่ตลอดมันไม่ได้มีแบบรัวๆแบบอยู่ดีๆจะมาลูกค้าซ่อมไป 3-4 รายติดๆกันแล้วผมมารีวิวให้ดูมันก็ไม่ใช่แบบนานๆมันจะมาทีเพราะว่าอย่างที่บอกนานๆจะเจอลูกค้าที่เครื่องซ่อมไม่ได้เครื่องเล่นไม่ได้แต่ลูกค้าเก่าๆจะไม่มีปัญหานะถ้าเครื่องเขาเล่นได้แล้วเขาก็เล่นได้นะครับซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่เขาถึงซื้อใหม่เรื่อยๆไงนะครับซื้ออุดหนุนร้านผมหลายครั้งอยู่นะครับบางคนที่เครื่องเขาเล่นได้ไม่มีปัญหานะเขาก็ซื้ออยู่เรื่อยๆก็ผมถึงถามว่าถ้าเกิดว่าแผ่นร้านผมมันเล่นไม่ได้เนี่ยเขาจะซื้อใหม่เรื่อยๆเหรอ นะแล้วซื้อใหม่ไม่ใช่ซื้อเกมเดิมซ้ำเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะเขาซื้อเกมใหม่นะครับที่มันไม่ได้ซ้ำกับรอบแรกที่เขาสั่งนะเพราะว่ารอบแรกไอ้รอบแรกที่เขาสั่งมันเล่นได้ปกติไม่มีปัญหาเขาไม่ได้ซื้อซ้ำนะเขาแบบไม่ใช่แบบประเภทที่บอกเอ้ยแผ่นซื้อไปรอบไม่ได้เล่นไม่ได้เดี๋ยวสั่งใหม่เกมเดิมอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะ นะครับเนี่ยผมก็บอกมันก็หนึ่งบอกเป็นเหตุผลอะไรที่เข้าใจง่ายๆนะ นะ นะครับโอเคนะครับ อันนี้ลองแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมัน4 โมงแล้วนะฮะสไปเดอร์แมนเดี๋ยวผมส่งแผ่นนี้ไม่ได้แปะอะไรนะ ก็คือแผ่นนี้ผมทิ้งนะฮะส่วนแผ่นนี้โอเคลองแล้วใช้ได้นะฮะก็คือส่งแผ่นนี้ให้นะครับโอเคแล้วก็ริวคิเนาะ นะครับโอเคเรียบร้อยนะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผมนะเลยเดี๋ยวผมรีบไปส่งของก่อนแล้วเดี๋ยว ต้องมาเคลียร์นะยังไงยังไงผมเบื่อไอ้พวกลูกค้าอย่างเงี้ยนะ แล้วพอผมว่าเขาเนี่ยมันก็จะมีแบบไอ้พวกเนี้ยมันโผล่ออกมาบอกว่าทำไมผมไปว่าลูกค้า เนี่ยมันมีคอมเมนต์เคยมีนะครับ บอกว่าทำไมผมต้องไปว่าลูกค้าด้วย เอ้าก็ลูกค้ามันเป็นประเภทอย่างเงี้ยทำไม มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้เนี่ยเข้าใจเหตุผลง่าย ๆ แต่ทำไมไม่เข้าใจล่ะ นะครับกับทำตรงกันข้ามกับที่บอกมาย้อนแย้งนะก็เหมือนกับจงใจแกล้งผม แล้วพอแกล้งผมผมก็ไม่พอใจสิผมถึงออกอาการอย่างนี้ไงนะครับ ว่าทำไมทำไมต้องไปว่าลูกค้าก็รู้ในเมื่อลูกค้าปฏิบัติมาแบบเนี้ย คือถ้าลูกค้าที่ผมบอก ลูกค้าดีๆเขาจะไม่ทำแบบนี้ แต่ลูกค้าพวกนี้มันผิดวิสัย นะ มันทำแบบนี้มานะครับ นะ ก็ที่เขาก่อนจะมีอยู่คอมเมนต์ใน YouTube ผมเคยเอาให้ดูอยู่ทีนึงว่าทำไมผมต้องไปว่าลูกค้า นะ แล้วมันก็คือมันมีแบบนี้มาเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าใช่ไอ้กลุ่มนั้นหรือเปล่า นะเป็นไอ้กลุ่มนั้นนะถึงบอกออกมาปกป้องพวกตัวเองไงนะครับ แล้วมันมีหลายคนไงนะครับ มันมาเม้นทำนองแบบ discredit ร้านผมอะไรอย่างเงี้ย มีหลาย user มานะครับ นะ นะครับ เดี๋ยวว่ากันต่อนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้ก็คือลองแล้วปกตินะ โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ